โชละโชละโชตอยโชปลอนก็โชเดียดอนมากะโชญโชญก็โชเดียในนมกลาโชตอยปะโชกลงก็แน่เตะบงการา
บนแผ่นดินถิ่นฐานลำน้ำแม่กลองตรงบริเวณบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีปรากฏมีศาสนสถานสำคัญของชาวรามัญตั้งประจันอยู่คนละฟากฝั่งของแม่น้ำแม่กลอง สองวัดประวัติศาสตร์ซึ่งมีชื่อว่าวัดม่วงและวัดใหญ่นครชุมโดยกลุ่มคนชนชาติมอญที่อาศัยอยู่ในย่านนี้ยังคงพิทักษ์อารักขาอัตลักษณ์ของตนไว้ได้อย่างเหนียวแน่น โดยเฉพาะประเพณีพิธีกรรมของมอญเมงตะเลงรามันที่ต้องกระทำกันตลอดทั้งปี รามันวิถีที่สำแดงถึงความศรัทธาในพระพุทธศาสนาและจิตวิญญาณของการนับถือผีที่ผสมกลมเกลียวอยู่ที่เดียวกันได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ
ประเพณีพิธีกรรมที่คนไทยเชื้อสายมอญแถบลุ่มน้ำแม่กลองยึดถือปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นเวลาช้านานก็คือการเคารพนับถือพระพุทธศาสนาและบูชาพูดผีโบราณประเพณีที่ผูกติดอยู่ในวิถีชีวิตของคนไทยเชื้อสายมอญโดยสะท้อนผ่านพิธีกรรมสำคัญทั้งสิบสองเดือนในรอบปีซึ่งมีความเกี่ยวเนื่องกับการทำกสิกรรมอันได้แก่พิธีกรรมแรกนาขวัญในช่วงเดือนหก ประเพณีบุญถวายทานผ้าอาบน้ำฝนแด่พระสงฆ์ในช่วงเดือนเจ็ด ประเพณีเข้าพรรษาโดยการหล่อเทียนและถวายเทียนจำนำพรรษาในช่วงเดือนแปดพิธีกรรมทำบุญแด่ผู้ล่วงลับและเข้าสู่ฤดูการทำนาในช่วงเดือนเก้า ประเพณีตักบาตรน้ำผึ้งในช่วงเดือนสิบเทศกาลกวนกระยาศาสตร์เพื่อใช้ในงานบุญออกพรรษาในช่วงเดือนสิบเอ็ด พิธีกรรมตั้งศาลเซ่นไหว้พระแม่โพธิ์ศพประจำปีในช่วงเดือนสิบสองประเพณีตำข้าวเม่าข้าวใหม่เซ่นไหว้ผีบ้านและถวายพระสงฆ์ในช่วงเดือนอ้ายประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวและลงแขกนวดข้าวในช่วงเดือนยี่ประเพณีบุญจองโอตานสาดข้าวหลามในช่วงเดือนสามประเพณีช่วงสิ้นฤดูทำนาชายเข้าป่าตัดไม้ล่องแพจักสาน หญิงเข้าหูกทอผ้านุ่งห่มของครอบครัวในช่วงเดือนสี่ และเมื่อเข้าสู่ช่วงเดือนห้างานประเพณียิ่งใหญ่ที่ถือว่าเป็นวันสำคัญที่สุดในรอบปีของชาวไทยเชื้อสายมอญในทุกถิ่นที่นั่นก็คือประเพณีสงกรานต์ งานประเพณีที่เปรียบได้กับงานขึ้นปีใหม่โดยชาวมอญทุกคนไม่ว่าจะอาศัยอยู่ณแห่งหนตำบลใดในโลกจะพร้อมใจกันเดินทางกลับมายังบ้านเกิดเมืองนอนเพื่อร่วมทำบุญสุนทานในวันกรานเข้าแช่แห่นกแห่ปลาค้ำโพโรยทรายชักบังสุกุลเล่นสบาสงน้ำพระและกลับมาเพื่อคารวะพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ โดยหากใครไม่กลับบ้านในเทศกาลประเพณีสงกรานต์นี้จะถือว่าเป็นคนอกตัญญูต่อบรรพชนเป็นคนนอกศาสนาไม่รู้คุณค่าแห่งการทำบุญกุศลในวันสำคัญที่สุดสำหรับชาวพุทธนั่นเอง
ประเพณีที่สำคัญที่โดดเด่นนะนะ มันก็มีประเพณีวันสงกรานต์ประเพณีเข้าพรรษาออกพรรษาประเพณีตักบาตรน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยประเพณีลอยกระทง ที่ที่โดดเด่นนอกนั้นก็เป็นประเพณีเกี่ยวกับการทำมาหากินประเพณีข้าวประเพณีอะไรเนี่ยนะแต่เดี๋ยวนี้ ประเพณีตรงนั้นชักจะมีบทบาทน้อยลงเพราะว่าเขาใช้เครื่องจักรครบวงจรเลยอ่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยสมัยก่อนพอใกล้วันสงกรานต์เนี่ยเราจะเตรียมทอผ้าหางหงส์เพื่อที่จะเอาขึ้นหางเอาขึ้นที่เสาหงส์นะครับ ทอผ้าหางหงส์ทำธงทำปลาทำ ล่ม โนดังกะ มอนกกโนดังไก เราจะเอาไปไหว้ตามเจดีย์กระดูกบรรพบุรุษ นะครับก็คือเหมือนกับว่าไปบังสกุลแต่มอญเนี่ยเขาจะบังสกุลแค่สามปีหลังจากตายไปแล้วสามปีเลยสามปีแล้วก็จะไม่บังสกุลแล้วถือว่าจะไม่ทำให้คนที่ตายไปไม่ได้ไปผุดไปเกิดหรือไปเกิดก็จะมีโรคภัยไข้เจ็บ มากก็เลยจะทำพวกนี้เตรียมไว้มอญจะถือว่าสิบสามเป็นวันปีเก่าสิบสี่กินสองปีคือกินทั้งปีเก่าแล้วกินปีใหม่สิบห้าปีใหม่ตรุษไทยนะครับจนถึงสงกรานต์จะมีการละเล่นของชาวมอญซึ่งคนมอญเนี่ยมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องผีการละเล่นส่วนใหญ่ก็เกี่ยวกับเรื่องผี ผีนางด้งผีสุ่มผีกะลานะครับแล้วก็ไม้หึม แล้วก็ ลูกช่วงพวงมาลัย แต่ละผีก็คล้ายๆกันครับก็คือการร้องเชิญ วิญญาณต่างๆอาจจะเป็นความเชื่อก็ได้ครับเอามาเข้าทรงในแต่ละชุดเช่นผีกะลาก็จะเชิญวิญญาณของผีกะลาลงมาเข้าทรงแล้วก็จะมีการ ถามไถ่เกี่ยวกับเรื่องของลมฟ้าอากาศคือเป็นที่พึ่งของคนมอญมากกว่าว่าปีนี้ฝนฟ้าจะดีไหมข้าวกล้าจะอุดมสมบูรณ์ไหมฝนจะตกต้องตามฤดูกาลไหมเพื่อที่จะเริ่มกิจกรรมการทำนาในช่วงเดือนแปดนะครับ
กิจกรรมสำคัญในประเพณีสงกรานต์ของชาวมอญคือการทำข้าวแช่หรือที่ชาวมอญเรียกว่าเปิงสงกรานต์หรือข้าวสงกรานต์ด้วยคติความเชื่อมาแต่โบราณที่เล่าขานกันว่าข้าวแช่เป็นอาหารวิเศษสะอาดปราดมลทินของกินซึ่งถือเป็นสิริมงคลสูงสุดกว่าอาหารอื่นใดดังตำนานข้าวแช่ของชาวรามันที่ระบุกันเอาไว้ว่าเศรษฐีผู้หนึ่งอยากได้บุตรจึงทำพิธีหุงข้าวสังเวยพระไสยในวันมหาสงกรานต์โดยนำข้าวสารเมล็ดงามมาล้างน้ำถึงสามหนจนสะอาดบริสุทธิ์แล้วจึงขอบุตรจากพระไสยด้วยการหุงข้าวนั้นบวงสรวงบูชาเมื่อมีบุตรสมใจปรารถนาจึงให้นามว่าธรรมบาลกุมาร ข้าวแช่จึงถือเป็นอาหารมงคลที่ชนชาวมอญใช้บูชาถวายแด่นางสงกรานต์ตั้งแต่ก่อนรุ่งสางของวันที่ สิบสาม เมษายนอันเป็นวันมหาสงกรานต์หรือที่ชาวไทยรามัญเรียกขานว่าวันกรานต์ข้าวแช่หลังจากถวายข้าวแช่แด่นางสงกรานต์ต่อจากนั้นแต่ละบ้านจะแบ่งคนแยกย้ายกันนำข้าวแช่ไปถวายพระที่วัดตลอดระยะเวลาสงกรานต์ทั้งสามวันโดยพยายามจัดสรรแบ่งกลุ่มส่งข้าวแช่ให้ได้มากวัดที่สุดยิ่งส่งได้มากวัดเท่าใดยิ่งได้อานิสงส์ผลบุญมากเท่านั้นจึงถือเป็นการสร้างบุญกุศลครั้งสำคัญที่ปีหนึ่งนั้นจะมีประเพณีสงกรานต์เพียงครั้งเดียวนอกจากจะถวายข้าวแช่แด่นางสงกรานต์และพระสงฆ์แล้วชาวมอญยังต้องจัดข้าวแช่สังเวยเทวดาและส่วนที่เหลือจะนำไปเยี่ยมคารวะผู้เฒ่าผู้แก่ที่เคารพนับถือของตนเพื่อเป็นสิริมงคลเฉกเช่นเดียวกับประเพณีรดน้ำดำหัวนั่นเอง
ข้าวแช่เนี่ยเป็นของมอญแน่นอนเพราะเจ้าจอมบรรดากลิ่น เป็นผู้นำไปเผยแพร่ในพระบรมมหาราชวัง ครั้งสมัยรัชกาลที่สี่พระจอมบรรดากลิ่นเป็นธิดาของ พญาดำรงราชพลขันธ์เจ้าเมืองพระประแดง แล้วก็นำวิธีอาหารมอญไปและไปโด่งดังมากที่พระราชวัง พระนครคีรีที่เพชรบุรีเลยกลายเป็นว่าข้าวแช่เป็นฉบับของเพชรบุรีจริงๆนะมอญเขายังกินกันเป็นปกติทุกหมู่บ้านมอญที่มีมอญอยู่แล้วก็ วัฒนธรรมมอญยังเข้มแข็งเนี่ยสงกรานต์ก็ทานข้าวแช่เพราะว่า ฤดูสงกรานต์เนี่ยมันจะร้อนมันจะทำให้ คนเฒ่าคนแก่นะก็ทานข้าวไม่ได้เพราะร้อนมันวิธีคิดก็คือเอาน้ำมา ข้าวมาผสมกันแล้วก็ทำกับ
ข้าวแช่มอญต่างจากข้าวแช่เมืองเพชรจะต่างจากข้าวแช่ชาววังคืออาหารของมอญเนี่ยจะเป็นพื้นบ้านของมอญขนุนยำมะม่วงยำจะไม่มีพวกลูกกะปิจะไม่มีอะไรมีผักกาดผัดโอกับกะทิมีกระเทียมมีก๋วยเตี๋ยวผัดวิธีทำคล้ายกัน แต่อาหารนะแตกต่างกัน
ตัวข้าวเนี่ยตั้งน้ำให้เดือดสาวข้าวให้สะอาดแล้วก็เทไปข้าวสุกก็เอาน้ำเนี่ยน้ำเย็นเนี่ยเท กินกระแช่ก็เอาดอกมะลิมันหอม อบเทียนอบสมมุติว่ากับข้าวสักสามอย่างสักสี่อย่างก็ไปส่งได้แล้วจะสะดวกคือมีตังค์มากก็ทำมากที่ไหนมีตังค์น้อยสามอย่างสี่อย่างใช้ได้
คนมอญเนี่ยกินอาหาร พืชผักที่ปลูกเองส่วนใหญ่จะรสเปรี้ยวแล้วก็มันลื่นเป็นเมือกเช่นมะตาดแล้วก็ลูกมะสั้นแล้วก็กระเจี๊ยบแดงไปแกงอาหารมอญจริงๆจะ กินเนื้อสัตว์ไม่มากปรุงให้มีรสหน่อยเท่านั้น